พระธรรมมัทธิวบทที่ 14 ครั้งนั้นเฮโรดเจ้าผู้ครองแคว้นได้ยินกิตติศัพท์ของพระเยซู จึงกล่าวแก่บริวารว่า นี่คือยอห์นผู้ให้บัพติศมาซึ่งได้เป็นขึ้นจากตาย จึงทำให้เขามีฤทธิ์อำนาจทำการอัศจรรย์ต่างๆได้ เฮโรดได้จับยอห์นจองจำไว้ในคุก ด้วยสาเหตุจากนางเฮโรเดียสภรรยาของฟิลิปน้องชายของตน เนื่องจากยอห์นเคยพูดกับเขาว่า เป็นการผิดธรรมบัญญัติที่ท่านรับนางมาเป็นภรรยา เฮโรดอยากจะฆ่ายอห์นแต่ก็กลัวประชาชน เพราะพวกเขาถือว่ายอห์นคือผู้เผยพระวจนะ ในงานฉลองวันเกิดของเฮโรด บุตรีของนางเฮโรเดียสได้มาเต้นรำให้ชม และทำให้เฮโรดพอใจมาก เขาจึงสัญญาโดยปฏิญาณว่าจะให้ทุกอย่างที่นางขอ นางจึงทูลตามที่มารดาชี้แนะว่า ขอศีรษะของยอห์นผู้ให้บัพติศมาใส่ถาดมาให้หม่อมฉันที่นี่เถิด กษัตริย์ก็เป็นทุกข์แต่ขัดไม่ได้เพราะได้ปฏิญาณไว้และเห็นแก่หน้าแขกเรือจึงบัญชาให้เป็นไปตามที่นางขอ ยอห์นจึงถูกตัดศีรษะในคุก เขาเอาศีรษะของยอห์นใส่ถาดแล้วนำมาให้หญิงนั้น นางก็ยกไปให้มารดา สาวกของยอห์นมารับศพไปฝังแล้วมาทูลพระเยซู เมื่อพระเยซูทรงทราบสิ่งที่เกิดขึ้นก็ลงเรือเสด็จจากที่นั่นไปยังที่สงบเงียบเป็นการส่วนพระองค์ ประชาชนจากเมืองต่างๆได้ยินเช่นนี้ก็เดินไปหาพระองค์ เมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นจากเรือและทรงเห็นคนกลุ่มใหญ่ พระองค์ก็ทรงสงสารเขาและทรงรักษาคนเจ็บป่วยในหมู่พวกเขา พอตกเย็นเหล่าสาวกมาทูลพระองค์ว่าที่นี่ห่างไกลมากและตกเย็นแล้ว ขอทรงให้ประชาชนไป เขาจะได้ไปซื้อหาอาหารกินตามหมู่บ้านต่างๆ พระเยซูตรัสตอบว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องไป พวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิด เหล่าสาวกทูลว่าที่นี่เรามีเพียงขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว พระองค์ตรัสว่าเอามาให้เราที่นี่ แล้วทรงให้คนทั้งหลายนั่งลงบนหญ้า ทรงรับขนมปัง5 ก้อนและปลา2 ตัวนั้นมา เงยพระพักตร์ขึ้นมองฟ้าสวรรค์ ขอบพระคุณพระเจ้าและหักขนมปังส่งให้เหล่าสาวก เหล่าสาวกก็แจกจ่ายให้แก่ประชาชน พวกเขาทุกคนได้กินอิ่มหนำ และเหล่าสาวกเก็บเศษที่เหลือได้12 ตะกร้าเต็ม จำนวนคนที่รับประทานอาหารนั้น มีผู้ชายประมาณ 5,000 คน ไม่นับผู้หญิงและเด็ก
หวังว่าพี่น้องจะรับข้อคิดจากอ่านพระธรรมมัทธิวบทที่ 14 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ 8 ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า เธอก็ทูลขอตามที่มารดาแนะนำไว้ว่า ขอศีรษะยอห์นผู้ให้บัพติศมาใส่ถาดมาให้หม่อมฉันที่นี่เพคะ พี่น้องครับเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้ก็คือนางเฮโรเดียสนั้นครับ เป็นภรรยาของฟิลิปซึ่งเป็นน้องชายของกษัตริย์เฮโรดแต่นางกลับมีชู้กับกษัตริย์เฮโรด และเมื่อถูกยอห์นซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะตักเตือนในเรื่องนี้ ด้วยความหยิ่งเพราะว่าเป็นภรรยาของเฮโรดซึ่งเป็นเจ้าเมือง นางจึงโกรธผู้รับใช้ของพระเจ้ามาก โกรธยอห์นมากที่ถูกเตือนจากยอห์นและวางแผนฆ่ายอห์น ในวันที่สำคัญวันหนึ่งนะครับ ซึ่งกษัตริย์เฮโรดจัดงาน และก็ลูกสาวของนางเฮโรเดียสนะครับ มาเต้นรำนะครับ กษัตริย์เฮโรดพอใจมาก ก็เลยหลุดปากออกไปว่าขออะไรก็จะให้ทั้งหมด นางเฮโรเดียสก็เลยแนะนำลูกไว้แล้วว่าถ้ากษัตริย์พูดอย่างนี้ให้ขอศีรษะ ของยอห์นบัพติสโต ก็คือให้ประหารชีวิตยอห์น บัพติสโตเสีย ในที่สุดแล้วเฮโรดก็จำเป็นที่จะต้องทำตามสิ่งที่เขาพูด เพราะว่าเขาเป็นกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ดังนั้นยอห์นก็เลย ถูกสังหาร เพราะ ความหยิ่งและความโกรธของนางเฮโรเดียสที่ถูกยอห์นซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าตักเตือน พี่น้องครับ ความไม่พอใจที่ถูกตักเตือนนะครับทำให้นำไปสู่การฆาตกรรม เฮโรเดียสไม่พอใจยอห์นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ตักเตือนเขาและสิ่งที่ยอห์นตักเตือนนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกใช่ไหมครับ เพราะว่าเขามีสามีแล้วนะครับคือฟิลิป แต่เขามามีชู้กับเฮโรดพี่ชายของสามี อันนี้เขาก็ทำผิดใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ต้องถูกผู้รับใช้พระเจ้าตักเตือน อันนี้ก็ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าผู้รับใช้พระเจ้าก็มีหน้าที่ตักเตือนเมื่อสมาชิก หรือคนกระทำความผิด แต่ว่าแทนที่นาง เฮโรเดียสจะตอบสนองอย่างดี จะมีใจขอบคุณจะกลับใจแต่นางเกิดความหยิ่งนะครับ และ มีปฏิกิริยา ตอบสนองต่อการตักเตือน ของยอห์นรุนแรงเกินความจำเป็นหรือที่เราเรียกว่า overreaction overreaction ก็คือการที่เราถูกกระทำ นิดเดียว แต่เราตอบสนองกลับไปยังผู้กระทำต่อเรานั้นยิ่งใหญ่กว่ากันมากเหมือนข้อนี้แหละครับ เฮโรเดียสก็แค่ถูก ยอห์นตักเตือนด้วยคำพูด แล้วก็เป็นคำพูดที่ถูกต้องด้วยว่าอย่ามีชู้แต่การตอบสนองกลับ ที่เฮโรเดียสมีต่อยอห์นนั้นใหญ่มากเขาเตือนเธอด้วยคำพูดแต่เธอ ประหารชีวิตเขาเลย อันนี้เรียกว่า นะครับ over reaction พี่น้องครับอย่าให้เราเป็นคนที่ over reaction หรือตอบสนองต่อคำตักเตือนที่ถูกต้อง ของผู้นำฝ่ายวิญญาณของเรา พระคัมภีร์สอนว่าไงครับ ให้เรา ตักเตือนกันและกัน และให้เรายอมฟังกันและกันในการตักเตือนกันและกันจึงเป็นเรื่องปกติในชีวิตคริสเตียน ถ้าเราเป็นคนหยิ่ง ไม่สามารถจะรับคำตักเตือนของพี่น้อง ไม่สามารถจะรับคำตักเตือนจากผู้นำจะทำให้ชีวิตคริสเตียนของเรามีปัญหาอย่างแน่นอน เราจะกลายเป็นคนสะดุดง่าย และถ้าเราเป็นผู้นำที่มีสิทธิอำนาจ เราก็อาจจะทำเรื่องเล็ก ให้เป็นเรื่องใหญ่ เหมือนที่เฮโรเดียสทำเขามีสิทธิอำนาจเพราะเขาเป็น ภรรยาของฟิลิปถูกไหมครับดังนั้นเขามีสิทธิอำนาจ ถ้าเกิดคนที่ไม่มีสิทธิอำนาจไม่มีตำแหน่งไม่มี power การตอบสนองก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเสียหายอย่างรุนแรง แต่คนที่มีสิทธิอำนาจมี power หรือมีผู้นำ เขาจะตอบสนองอย่างรุนแรงเขาจะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องที่ใหญ่ เพราะความหยิ่งของเขา เป็นไปได้ว่ายอห์นอาจจะเตือนนะครับนางเฮโรเดียสหรือเตือนเฮโรดอย่างเปิดเผย ต่อหน้าคนอื่นและทำให้เกิดความอับอายเพราะนิสัยของยอห์นเขาเป็นผู้เผยพระวจนะที่พูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วงั้นเขาก็อาจจะไม่ได้ไปเตือน คนที่กระทำความผิดนะครับ2 ต่อ 2อาจจะไม่ได้ทำตามหลักการมัทธิวนะครับ18นะครับเตือน2 ต่อ 2ก่อนแต่เขาอาจจะไปเตือนต่อหน้าคนอื่นก็เลยทำให้ คนที่ถูกเตือนนั้นเกิดความขายหน้านะครับวิธีการตักเตือนก็อาจจะผิดแต่พี่น้องครับผมอยากจะบอกพี่น้องว่าวิธีการตักเตือนไม่สำคัญเท่ากับเนื้อหาที่เตือน เขาอาจจะใช้วิธีการผิดในการตักเตือนเราคือตักเตือนต่อหน้าคนอื่นถ้าเราหน้าแตกถ้าเราอายอันนี้เป็นวิธีการที่ผิดแต่เนื้อหา ที่เขาเตือนนั้นถูกต้องหรือเปล่าครับ ถ้าเนื้อหาที่เขาเตือนถูกต้อง แม้วิธีการอาจจะผิดเราก็อย่าไปสนใจตรงเนื้อหาสิครับ เราก็สนใจที่วิธีการขอบคุณเขาที่ตักเตือนเราในเนื้อหาที่ถูกต้องแต่บอกเขาด้วยว่าคราวหน้าคราวหลังถ้าจะตักเตือนเราให้ไปตักเตือน2ต่อ2ไม่ต้องมาพูดในที่สาธารณะอันนี้เรียกว่าเราถ่อมใจและยอมรับคำตักเตือน และเราก็จะไม่ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่พี่น้องครับ ถ้าเราถูกตักเตือนจากพี่น้อง ถ้าเราถูกตักเตือนจากผู้นำ ขอให้เราพิจารณาเนื้อหาที่เราถูกเตือนว่าเป็นจริงหรือไม่เพื่อจะนำมาพิจารณาแก้ไข และก็ปรับปรุงชีวิตของเราแม้บางครั้งคนที่เตือนเรานะครับอาจจะพูดด้วยความรุนแรงอาจจะพูดห้วนสั้นอาจจะพูดตรงไปตรงมาเรียกว่าใช้วิธีการที่ผิดแต่อย่าให้วิธีการที่ผิดของเขา ทำให้เราไม่รับประโยชน์จากเนื้อหาที่ถูก และที่สำคัญก็คืออย่าทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่การตอบสนองมันต้องพอเหมาะพอควร แม้เราอาจจะไม่ชอบคำตักเตือนที่พี่น้องกระทำต่อเราแต่การตอบสนองต้องพอเหมาะพอควร เขาแค่พูดไม่ดีกับเรา เราจะฆ่าเขาให้ตายเลยไม่ได้เหมือนนางเฮโรเดียสเห็นไหมครับ แค่ถูกพูดไม่ดีนะครับไม่ถูกไม่พูดอาจจะพูด รุนแรงอาจจะพูดตรงไปตรงมาแต่เนื้อหานั้นถูกนะครับคือเขามีชู้เขาก็ต้องถูกเตือนใช่ไหมครับ ผู้เผยพระวจนะเขามีหน้าที่ต้องตักเตือนใช่ไหมครับก็เตือน เขาแค่เตือนเองครับยอนแค่เตือนนางเองแต่ว่านางตอบสนองคือถ้าเตือนฉันฉันต้องฆ่าเธอให้ตายอันนี้เขาเรียกว่า over react ดังนั้นอย่าเป็นคน over react ให้เป็นคนที่ถ่อมใจพี่น้องครับ เราเองก็จะไม่สมบูรณ์ ผมเองก็ไม่สมบูรณ์พี่น้องเองก็ไม่สมบูรณ์ไม่มีใครในโลกนี้สมบูรณ์ในคริสตจักรก็ไม่มีใครสมบูรณ์ พระเจ้าจึงให้เราต้องมีพี่น้อง ที่คอยตักเตือนพี่น้องรู้ไหมครับคำว่ากันและกันนะครับมีตั้งเกือบ20ครั้งในคริสตจักรและตักเตือนกันและกันก็เป็นหนึ่งใน20ครั้งนั้นนั้นพระเจ้าบอกให้เราตักเตือน กันและกัน และพระองค์ยังพูดอีกหนึ่งกันและกันว่าจงยอมฟังกันและกันนั่นหมายความว่าอะไรเนี่ยหมายความว่าในคริสตจักรนั้นพระเจ้าให้คนหนึ่งเตือนคนหนึ่ง และให้อีกคนที่ถูกเตือนนั้นฟังคำเตือนเพราะมีว่าจงตักเตือนกันและกันและจงยอมฟังกันและกันดังนั้นเมื่อเราถูกตักเตือนครั้งต่อไป จากพี่น้องนะครับจาก ผู้นำของเราให้เรารู้ว่าเขากำลังทำตามหลักการกันและกันในพระคัมภีร์แม้ว่าวิธีการจะผิดแต่อย่าให้เราตอบสนองอย่างไม่ถูกต้องและที่สำคัญคืออย่า over react อาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าเราจะต้องไม่มีความหยิ่งเราต้องถ่อมใจเมื่อถูกตักเตือนจากพี่น้องหรือจากผู้นำและเราจะไม่ overreact คือทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่ารับการตักเตือนแล้วให้เราพิจารณาถึงเนื้อหาคำตักเตือนมากกว่าวิธีการตักเตือนขอให้เราได้กลับใจใหม่ตามเนื้อหาของคำตักเตือนนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้มีพี่น้องมีผู้นำในคริสตจักรเราไม่อยู่คนเดียวเรามีคนที่รักเราและห่วงใยเราเมื่อเขาเห็นเราทำผิดเดินออกนอกลู่นอกทางเขากล้าที่จะตักเตือนเราให้เราตอบสนองต่อคำตักเตือนอย่างถูกต้องขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยพระธรรมลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราทุกคนเราจะออกคำสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตของเราอาเมนไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของทุกคนที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้เราขอสั่งในนามพระเยซูให้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปจากทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวทำสิ่งต่างๆที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับฟังมานา จารย์ใหญ่ตอนนี้จบแล้วส่งลิงก์ไปให้คนที่เขายังไม่มีให้เขากดติดตามแล้วฟังทุกวัน 9 โมงเช้าจะมีการถ่ายทอดสดนะครับถ้าเข้ามาฟังไม่ทันก็มาฟังย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube หรือ Facebook ก็ตาม และถ้าพี่น้องต้องการจะฟังมานาจารย์ใหญ่ต้องการจะฟังคำเทศนาคำสอนต้องการจะฟังคำพยานชีวิตหรือต้องการจะเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับคริสตจักรของเราทุกวัน พี่น้องสามารถทำได้ด้วยการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Seed Church ที่จากเมล็ดพันธุ์นะครับทั้งในระบบ iOS และในระบบ Android เมื่อท่านมีแอปพลิเคชันอยู่บนมือถือของท่านท่านก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารฟังคำเทศน์ฟังคำสอนฟังมานาจารย์ใหญ่ได้ทุกเวลา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข